ไปญี่ปุ่นมาเอากัรไกล่เหล็กกล้าอลลอ,อยของญี่ปุ่นกลับมาด้วยด้ามจับเป็นอลูมิเนียมกันลื่นแบบการบินใบมีดเป็นเหล็กกล้าอลลอย SK5 ของญี่ปุ่นลองตัดลวดเล็กๆดูหน่อยเมื่อตัดเสร็จด,ดูคมมันสียังสมบูรณ์ไม่มีเสียหายเลยหลังจากนี้เวลากินไก่จะไม่ต้องกลัวเลือดและกระดูกเปื้อนเต็มเต,มเตาอีกแล้วตัดขาดในทันที3วินาทีตัดกระดูกไก่ทั้งตัวแยกออกในพริบตาแต่ครัวอย่างสะอถ้าอยากให้ครัวสะอาดก็ต้องมีกรรไกรครัวดีๆตัดไก่ไม่ได้ตรงถือว่าแย่มากลองใช้กรรไกนี้ดู ประหยัดเวลาและแรงมีเครื่องมือวิเศษในครัวฝีมือทาอาหารก็ง่ายขึ้นถ้าชอบลองติดไว้2อันดูนะยอมดื่มเหล้าน้อยลงสักหน่อยแต่ต้องซื้อเครื่องตัดผักออเนกประสงค์นีกลับบ้านโอ้โห oh oh, อันนี้มันเกินไปแล้วนะอันนี้ต้องซื้อนะเรียกได้ว่ามีติดมือไว้ทุกคนใครซื้อวันนี้ก็ถือว่าคุ้มจริงๆพูดตรงๆนะทุกคนฟังให้ดีหลังจากนี้เวลากินไก่จะไม่ต้องกลัวเลือดและกระดูกเปื้อนเต,เต็มเตาอีกแล้ว ถ้าอยากให้ครัวสะอาดก็ต้องมีการไกลครัวดีๆตัดไก่ไม่ได้ตรงจากกระเด็นไปทั่วลองใช้การไกลหัวใหญ่สำหรับตัดกระดูกไก่นี้ดูตัดเนื้อแยกกระดูกประหยัดเวลาและและห้ามซื้อเด็ดขาดเพราะกลัวว่าหลังจากใช้แล้วจะไม่อยากใช้มีทำครัวอีกเลยเพียงแค่กดเบาๆก็สามารถตัดกระดูกไก่สเต็กเนื้อซี่โครงคอเป็ดและวัตถุดิบในครัวทั้งหลายกระดูกอะไรก็ตัดได้ไม่ว่าจะเป็นแม่ไก่อายุ2ปีเป็ดตัวใหญ่ที่วิ่งบนพื้น หรือปลาที่ว่ายน้ําในน้ําก็สามารถตัดได้อย่างแม่นยําล้างน้ําก็สะอาดไม่เป็นสนิมไม่ติดขัดเวลาจะแล่ปลาตัดพริกเตรียมวัตถุดิบอะไรพวกนี้ก็ง่ายมากถ้าใครสนใจรีบลองดูนะครับนี่ไม่ใช่แค่การไกลธรรมดาหรอกแต่มันคืออาวุธพิเศษในครัวเลยทีเดียวถ้าซื้อได้มากกว่า2เล่มก็ควรซื้อนะเพราะถ้าอยากจะซื้ออีกครั้งมันอาจจะไม่ใช่ราคานี้แล้ว ตอนนี้กำลังมีโปรโมชั่นฉลองครบรอบพอดีใครซื้อได้วันนี้ก็ถือว่าคุ้มเลยใครเข้าใจบ้างการเตรียมไก่เป็ดโดยไม่มีเลือดกระเด็นเป็นประสบการณ์แบบไหนหั่นเป็ดเสร็จในพริปตาแต่โต๊ะยังสะอาดอยู่เลยตัดเนื้อแยกกระดูกสะอาดและรวดเร็ววัตถุดิบในครัวส่วนใหญ่ฉันก็ใช้มันจัดการมีเครื่องมือวิเศษสำหรับครัวอยู่ในมือฝีมือการทำอาหารที่ละเอียดอ่อนก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยเจ้านายบอกว่าวันนี้ถ้าสั่งซื้อแล้วไม่พอใจ ยินดีคืนเงินเต็มจำนวนไม่ต้องคืนสินค้าใช่แล้วคุณไม่ได้ฟังผิดกันไกตัดกระดูกไก่รุ่นนี้ขายดีมากใครที่ซื้อเมื่อวานลองดูว่าจัดส่งหรือยังถ้ายังไม่จัดส่งรีบขอคืนเงินแล้วมาซื้อผ่านลิงก์ของเราเราคือโรงงานผู้ผลิตที่แท้จริงไม่มีคนกลางเอากำไรถ้าได้ไปแล้วไม่มีผลลัพธ์ตามที่เห็นในวิดีโอยินดีคนืนเงินเต็มจำนวนแถมส่งฟรีถึงบ้านราคาถูกมากรีบคว้าโอกาสนี้ไว้มีโปรโมชั่นคุณไม่ซื้อ พอไม่มีโปรโมชั่นก็วุวายว่าราคาแพงวันนี้ขายตรงจากโรงงานไม่มีคนกลางเอากําไรเจ้านายบอกว่าไม่เอากําไรเอาแค่ยอดสั่งซื้อซื้อแพงสามารถคืนได้ไม่ชอบก็คืนได้โรงงานต้นทางมั่นใจขนาดนี้รีบคลิกลิงด้านล่างเพื่อสั่งซื้อเลย